มีดอยู่ที่มือ
วางวาง
น้องใจเย็น
เอาไปไหนจะไปไหน
เมืองขอสองศูนย์วสี่ร่วมสนับสนุนอุปกรณ์พิเศษ
มีเดียวก็ต้องใช้แล้ว แบงค์เดียวก็จบแล้ว
ใช่พี่ต้องล้อมเอาวิ่งแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลย อีกเล่ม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 ในมือ ไอ้หยุด หยุด เดี๋ยวระวังมีอีกเล่มนึงนะในมือ
ไปงดเอางดไปงด
พี่คุยกับผมดีๆ
นั่งคุยดี
นั่งคุยผมดีๆนั่งคุยนั่งคุยนั่งลงทิ้งมีด ทิ้งมีด ทิ้งมีดแล้วคุยกับผม อ่าอ่าอ่า
ทิ้งมีดลง
ทิ้งมีดลงแล้วแล้วคุยกับผมดีๆนะครับ ทิ้งเลยทิ้งทิ้งทิ้ง อ่าเร็ว ทิ้งมีดแล้วคุยกับผมดีๆ
ลงเอามีดลง
ทิ้งมีดอ่าทิ้งมีดลงทิ้งมีดลง
วางมีดลง
วางมีดลงก่อนแล้วคุยกับผมนะครับ
วางมีดลง
ไม่มีใครทำร้ายลุงนะ
ไม่มีใครทำอะไรวางไม้
นะ
วางมีดลง
วางมีดลง แล้วเดี๋ยวคุยกับผม เดี๋ยวผมพากลับบ้าน ไม่เชื่อผมเหรอ ทิ้งมีดลงก่อนแล้วเดี๋ยวคุยกัน นะ มาเร็ว ไม่มีใครทำอะไรลุงหรอก ทิ้งมีดก่อนแล้วคุยกันนะ เร็ว แกชื่อลุงไงนะ
ลุงหลง
หลองลุงหลอง ลุงคนจังหวัดอะไรเนี่ย
คุยคุยกันดีๆคุยกันดีๆแล้ว
คุยกับผมนะคุยกับผมลุงมีลูกมีเมียไหม อ่ามีลูกมีเมียไหมครับ
เขาจะพาไปรักษา
ไม่สงสารลูกสงสารเมียเหรอ เออจะได้ทำงานเดี๋ยวคุยกัน นะ
โอเคไหม
ยุน
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โอ้โอ้ไปเอาของในรถของศูนย์มา
ลุง ลุงเดี๋ยวจะได้ไปทำงานกับ
อ่าอ่า
จะไปไหมจะไปทำงานต่อไหม
ลุง เดี๋ยวหายจะไปทำงานกับผมต่อแล้วลุง
เออมีอะไรคุยกันทิ้งมีดแล้วคุยกับผมเนี่ยนะ มันอันตรายมันอันตรายคนอื่นเขานะครับ นะเชื่อผมนี่ ลุงหลอง
หลอง
แล้วจะเป็นไร
ป่วยเกิดเกิดเกิดเบอร์มา
แกเบอร์พี่
ใครทำอะไรลุงมา
ไม่มีใครทำอะไรลุงเลย
น้ำน้ำไม้งามมาน้ำไม้งาม
เอาวางแล้วมีดอยู่ไหนมีด
เนี่ยอยู่ในกวางขาพี่
เอามีดวางมีดก่อน
อืม
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
นะ
โอเคไหม
ลงวางลง
เออมีด
เอาคุยกันก่อนเดี๋ยวคุยกันดี
เออไปเดี๋ยวจะได้เออมีดวาง
ๆเอามีดวางไว้
วางบนรถเอามีดวางบนรถ
วางตรงไหนก็ได้
เออวางไว้เดี๋ยวคุยกันคุยกันดีๆนะ ลุงบ้านอยู่ไหนโอ้ยใจเย็นๆผมไม่ทำอะไรลุงหรอก ลุงไม่ต้องระแวงหรอกเอสไปทางนั้นถือมีดไปแล้วเอส
ไม้งามมาดิ
เร็วเร็ว สู้แล้วสู้แล้ว ปืนอ่ะ เอาเอาปืนเอาปืนมาปืนมา มีดในกระเป๋านะ สู้สู้สู้ถอยพี่ถอยถอยไม้งามสั้นไม้งามสั้น ไม้งามสั้นหมูแล้วหมู
ดัน ดัน
มีดมีดมีด
กระเป๋า
พี่หลังอ่ะ
เอามีดออกกระเป๋าหลัง
เอามีดเคลียร์ใส่กุญแจมือ
เดี๋ยวปล่อยกุญแจมือ
ใส่กุญแจมือ ปล่อย
ลบลบลบ
กดลงกดลงกดคอกดคอกดคอนั่นมือผมนั่นมือผม
ปล่อย แจมือแจมือใส่
อ่ะลบ